โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ให้บริจาคกิเลสเพื่อที่ลางจะถูกขจัดออกไป และโลกที่ทาโมปทานนี้ก็จะกลับมาสาโทปทาน คำถามประเด็นใดที่ลูกๆไม่ควรที่จะได้รับความทุกข์ระทมใจ คำตอบลูกไม่ควรที่จะทุกข์ระทมใจอยู่กับชีวิตของลูก เพราะชีวิตนี้นั้นได้รับคำสรรเสริญว่าเป็นชีวิตที่เป็นเหมือนกับเพชร ลูกจะต้องดูแลเอาใจใส่มัน ถ้าลูกนั้นมีสุขภาพดี ให้ฟังความรู้นี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ลูกนั้นมีชีวิตอยู่ที่นี่มากมายอย่างไรก็ตาม ลูกนั้นก็จะหารายได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วบัญชีของลูกนั้นก็จะได้รับการสะสาง สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้อยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียวที่ไม่เจือปน แล้วจบสิ้นสำนึกของร่างของลูกทั้งหมด จงเพียรพยายามที่จะกลับมาคำอาทิตย์ ตราบนานเท่าที่ลูกอาศัยอยู่ในร่างกาย ลูกจะต้องสะสมรายได้อันไม่เสื่อมสลายจุดที่สองจงมาเป็นดวงญาณที่มีความรู้และรับใช้คนอื่นๆ ซึมซับอะไรก็ตามที่ลูกได้ยินจากพ่อ แล้วต่อมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆ บริจาคกิเลสทั้งห้า แล้วจงเป็นอิสระจากลางของราหู พรขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างกล้าหาญ แล้วทำแผ่นดินให้เต็มไปด้วยผล ด้วยสภาพที่สม่ำเสมอและมั่นคงของลูกในการทำตามคำสั่งเดียวเมื่อลูกๆนั้นมาเป็นผู้ที่กล้าหาญด้วยสภาพที่สม่ำเสมอและมั่นคงของลูกในการทำตามคำสั่งเดียวในชุมนุม เมื่อลูกนั้นคงมั่นหมายอยู่กับการทำงานเดียว เช่นนั้นลูกนั้นก็จะคงอยู่อย่างเบ่งบาน แล้วแผ่นดินนั้นก็ยังจะกลับมาเต็มไปด้วยผล ทุกวันนี้ผ่านวิทยาศาสตร์ ลูกปลูกบางสิ่ง แล้วก็ได้รับผลของมันทันทีในหนทางเดียวกันด้วยพลังแห่งความเงียบ ลูกนั้นก็จะเห็นการเปิดเผยได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เมื่อลูกคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากอุปสรรค และหลอมอยู่ในความรักกับพ่อผู้เดียวแล้ว เมื่อลูกนั้นทำตามคำสั่งของผู้เดียวได้ และอยู่อย่างสม่ำเสมอและมั่นคง ดวงญาณอื่นๆมากมาย ก็จะร่วมมืออยู่กับลูกโดยอัตโนมัติ แล้วแผ่นดินนั้นก็จะกลับมาเต็มไปด้วยผลได้คติพจน์ ผู้ที่พิจารณาความอวดดีของเขาว่าเป็นความภูมิใจของเขาไม่สามารถคงอยู่อย่างถ่อมตนได้ อัจฉะโอมชานติ